รออยู่ข้างหน้านะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างที่ผมบอก วิ่งไม่ได้ก็จะเดินเดินไม่ได้ก็จะคลานคลานไม่ได้จะกระดึ๊บกระดึ๊บ
ใครอยากเห็นท่าไหน
ไม่ไม่ใช่นอน
<laughs> ใครอยากเห็นท่าไหน
ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่ไหวจริงผมว่าผมก็ต่อก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรหรอก
อ่าครับ
เฮ้ยกระเจียวมึงนี่น้ำออกตลอดเลยวะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ปิกาจูปิกาจู
ฮะ
นะ
เขาเล็ดเล็ดตลอดครับเขาเล็ดตลอดแต่
เล็ดเล็ดตลอดครับ
เออ
แต่มันทำให้ไม่ไม่เหม็นนะฉี่เขา
อะไร เดือด
อ่าคือไม่เหม็นเพราะว่า
ไม่เหม็นนะ ฉี่เขาไม่เหม็นอ่ามัน
นี่นะดูดิ
เพราะเพราะระบายตลอด
มันดีอย่างเสียอย่าง
นี่บีบท้อง
ในรถไม่มีกลิ่นเลยเพราะว่า
แสดงว่าไม่สบายแล้วเนี่ย
ไม่ข้างในเขาอะไม่เป็นปกติ
ใช่ใช่ ใจเย็นดิ
ระบายตลอดระบายตลอด
บีบท้องเขาเนี่ยเขาจะปี๊ดออกมาเลย
มิดเลยอ่าบางทีนอนนอนลงไหลแล้ว
ปิดเลยปิดเลย ก็น่าจะเป็นจากจากอาการบาดเจ็บที่น่าจะโดนจากครั้งที่แล้วนะ
ไม่ได้ด้วยนะจับแล้วเจ็บด้วย
ไม่รู้ว่าโดนรถทับหรืออะไรนะครับ
แต่แต่ แต่มันดีที่ว่าเขาเขาไม่เหม็นฉี่ไม่เหม็น
อ่าทีนี้มาถึงพูดถึงเธอสามร้อยกัน
ครับสามร้อยก่อน
คุยเรื่องมา
มาถึงสามร้อยกันนะครับ
ครับ
ก็อีกไม่นานอีกครึ่งเดือนน่าจะ จุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้คืออุบลราชธานี
หลายคนเป็นห่วงว่าพี่จะไม่ไหว
ไหวฮะไหวถ้าเราตั้งใจอะไรไว้แล้วเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
หลัง อะไรอะไรนะ
อะไร
อะไรนะ
อะไร
หลังหลังฝนจะเห็นฟ้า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 
ฟัง
สวย
งาม
ฟ้าสวย
ฟ้างามหลังฝนจะเห็นฟ้างาม
ฟ้างาม
หลังสงคราม
หลัง หลังหลังความพยายาม จะ
จะเห็นความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
อ่า
หลังสงครามจะเห็นซากศพ
ความสำเร็จ
โอ้ย
อยู่ดีๆก็พูดเขาตก
หลังฝนจะเห็นฟ้างาม
และขยันด้วยนะ
หลังสงครามจะเห็นซากศพ
หลัง
ผมขอพี่น้องหน่อย
ขยันซะด้วย
ขออะไรนี่ขยันขอให้คนเลยเนี่ย
เออเออ
กอดให้ผมหน่อย
ขอใคร
อืม
กำลังใจเหรอโอ้ยเรามีอยู่แล้วสบาย
แต่บางใจอ๋อไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง